บทที่ 34 สหายจากวันวาน ก่อนจะข้ามกำแพงตะวันออกซอจีอามาจากทางใต้ ถึงจะความจำเสื่อมเล็กน้อยเพราะต้องฝืนข้ามกำแพงหลอนประสาทระหว่างทาง แต่อาการก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไร เธอจึงทราบดีชายแดนทางทิศใต้คือดินแดนที่เมล็ดพันธุ์แห่งความตาย ซึ่งผุดขึ้นมาจากนรกค่อยๆขยายอาณาเขต ช่างน่าขันที่นั่นกลายเป็นดินแดนสำหรับผู้ที่ต้องการศึกษาหลักการแห่งความตาย ซอจีอาเคยพบเจอคนเหล่านั้น เหล่าผู้ที่ศึกษาความตายมักจะแต่งกายด้วยโค้ทยาวสีดำอาศัยอยู่ในซากหอคอย ส่วนใหญ่เป็นจอมเวทแต่ก็ยังมีกลุ่มคนคลั่งศาสนา เธอได้ยินมาว่าเพื่อที่จะเข้าใจแก่นแท้ของความตาย สิ่งสำคัญคือการเข้าใจโลกแห่งความตาย ซึ่งเป็นโลกทั้งใบของพวกมัน และเพื่อที่จะทำแบบนั้นไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเผชิญกับความตาย ความรู้เกี่ยวกับโลกแห่งความตายที่คังซอนฮูสาธยายให้เธอฟัง คือสัจธรรมที่ไม่มีทางรู้ได้เลยหากไม่เคยสัมผัสประสบการณ์ในโลกแห่งความตายมาก่อน ข้อมูลเหล่านั้นลึกลับจนถึงจุดที่แทบไม่มีใครยืนยันข้อเท็จจริงให้ได้ เคยมีประสบการณ์ในโลกแห่งความตายหรือไง ซอจีอาที่แทบไม่ประหลาดใจกับสิ่งใดเลย เพราะเกิดมาเป็นเผ่าพันธุ์อายุยืนและมากความรู้ เริ่มตกตะลึงกับสิ่งที่คังซอนฮูแสดงให้เห็น คังซอนฮูมักเป็นแบบนี้เสมอ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำให้เอลตกใจ แต่เขาทำสำเร็จทุกครั้ง ยังกับเป็นซิทคอมที่เตรียมกันมา คังซอนฮูจ้องไข่มุกสักพักก่อนจะสอดกลับเข้าไปในเสื้อ กลับกันเถอะ คุณจะทำยังไงต่อ เตรียมตัว จากนั้นก็ล่า ค่อนข้างฟังดูขัดหูเมื่อนำคำว่าล่ามาใช้กับผี จูฮยอนซอที่เริ่มใจเย็นลงบรรจงเปิดปากอย่างระมัดระวัง คุณ คำแรกหลุดออกมาแล้ว แต่เธอไม่รู้ว่าควรพูดอะไรต่อ จูฮยอนซอลังเลเล็กน้อยก่อนจะรวบรวมสมาธิ คุณต้องการให้เราช่วยอะไรไหม คังซอนฮูส่ายหน้า หน่วยงานของเธอคงมีคู่มืออยู่แล้วใช่ไหม ทำไปตามนั้นเลย การที่คังซอนฮูพูดแบบนั้น เท่ากับบอกเป็นนัยว่าคู่มือของโอวิกคือสิ่งที่ไร้ประโยชน์ ถ้าปฏิบัติตามคู่มือเธอจะไม่เดือดร้อนใช่ไหมล่ะ ใช่ค่ะ ต้องขอบคุณที่จูฮยอนซอหัวไวจึงเข้าใจสิ่งที่คังซอนฮูต้องการจะสื่อ เธอไม่ต้องกลัวว่าจะตกที่นั่งลำบาก ดังนั้นอย่ามาขวางกัน และทำในสิ่งที่ตัวเองควรทำ กล่าวคือคังซอนฮูประเมินว่าโอวิกไม่มีประโยชน์ในการล่าของตน จูฮยอนซอนึกทบทวนสิ่งที่เห็นผ่านไข่มุก โลกที่เหมือนกับโลกในกระจก โลกแห่งความตายเหนือตาเปล่า ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าโอวิกทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ได้ แค่ไม่มาขวางทางก็ถือว่าทำประโยชน์แล้ว จูฮยอนซอพยักหน้า ขอให้โชคดีนะคะ ดูเหมือนว่าคังซอนฮูจะชอบคำตอบแบบนั้น ชายหนุ่มตรงกลับมาสำนักงานทันที เมื่อกลับมาถึงลิลลี่กำลังอยู่ที่แปลงพืช ผมสีดำเปียกชุ่มประหนึ่งสาหร่ายทะเลคล้ายกับเพิ่งสระผม ลิลลี่กำลังยืนตัดแต่งพืชอยู่หน้าแปลงพืช ไปไหนมา เข้ามาข้างในสิ ฉันมีอะไรจะเล่าให้ฟัง ลิลลี่จ้องคังซอนฮูก่อนจะถอนหายใจ ไม่คิดจะพักผ่อนเลยสินะ พูดจบเธอเดินตามหลังพลางเช็ดมือด้วยผ้า ภายในบ้านชาโซฮีกำลังเป่าผม เสียงใดที่ไม่รู้ว่าไปเอามาจากไหนคำรามลั่น ลิลลี่มานี่หน่อย ฉันจะเป่าผมให้ มีอะไรกัน ท่ามกลางบรรยากาศที่เคร่งเครียด ชาโซฮีปิดไดและวางลงบนชั้น ทุกคนนั่งลงบนโซฟา คังซอนฮูที่นั่งแยกบนโซฟาเดี่ยววางแก่นผีลงบนโต๊ะ นี่คือแก่นของผีที่ฉันฆ่าไปเมื่อวาน ใช่ เมื่อวานเจ้าฆ่าผีแล้วเก็บมันมา ลิลลี่เสริมพลางพยักหน้า โดยปกติแล้วผีจะไม่มีแก่น แต่ในบางกรณีก็มีได้ ในกรณีไหน เป็นผีจากสุสานเก่าแก่จะเรียกว่า dungeon ก็ได้ dungeon หรอ ถึงตรงนี้ลิลลี่เอียงคอเป็นนัยว่าไม่เข้าใจ ชาโซฮีที่ชอบเกมเป็นทุนเดิมพอจะเข้าใจเล็กน้อย และค่อนข้างผิดคาดซอจีอาก็ดูเหมือนจะเข้าใจ เป็นชาโซฮีที่พูดขึ้น หมายถึง dungeon ปิดในเกมใช่ไหม เข้าใจเร็วดีนี่ คังซอนฮูอธิบายต่อ ผีจะไม่เกิดขึ้นถ้ามีการจัดพิธีศพอย่างถูกต้อง นั่นคือสิ่งที่คนทั่วไปเข้าใจ ทว่านั่นเป็นได้แค่ความเชื่อในต่างโลกเต็มไปด้วยปัจจัยที่เหนือความคาดหมาย ถึงจะมีหลุมศพของผู้ตายที่ผ่านกรรมวิธีอย่างถูกต้อง ถึงจะเป็นสุสานที่ทำแบบเดียวกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนิ่นนานจนความทรงจำของผู้คนเริ่มเลือนลาง พลังเวทที่ไม่บริสุทธิ์จะถูกสั่งสมทีละนิด และเปลี่ยนให้ทั้งสุสานกลายเป็นผี หรือถ้าให้พูดในภาษาเกม สภาวะดังกล่าวจะสร้างมิติเล็กๆของคนตายที่คล้ายกับดันเจียนปิด เจ้ารู้เรื่องนี้ได้ยังไง เป็นคำถามจากลิลลี่ ซอจีอาก็เพิ่งถามคำถามนี้ไป คังซอนฮูเองก็ไม่แน่ใจว่าตนทราบได้ยังไง เช่นความทรงจำส่วนใหญ่ที่ผ่านมา ทว่าประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ข้อมูลของตนคือความจริงอย่างไร้ข้อกังขา ฉันเคยได้ยินมาว่าตามสุสานหลวงในอาณาจักร มักมีนักบวชคอยประกอบพิธีกรรมขับไล่ผีเป็นระยะ ลิลลี่พยักหน้าเป็นนัยว่าเห็นด้วย ซอจีอาผงกศีรษะประหนึ่งนี่คือสามัญสำนึก ทว่าความกังขาของพวกเธอยังไม่หายไป แล้วทำไมเราไม่เรียกนักบวชมาจัดการ เอเจนต์แบล็กของโอวิกน่าจะเคยติดต่อกับดินแดนใกล้เคียงเอาไว้บ้าง ถึงจะค่อนข้างยุ่งยากแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ อัญมณีสีฟ้าในมือของคังซอนฮูส่องแสงและกลายเป็นดาบยาวสภาพค่อนข้างเก่า คังซอนฮูไม่ใช่นักรบและไม่มีใครคิดว่าเขาเป็น ท่าทางจับอาวุธชนิดนี้จึงเก้งๆกังๆ ตอนนี้ก็เช่นกัน ทว่าในสายตาของชายหนุ่มปราศจากความลังเล ดาบฟันผี ดาบตัดนิรันดร์ คังซอนฮูทราบดีไม่ใช่เรื่องยากที่จะดึงคุณสมบัติของมันออกมาใช้งาน จึงก้มมองใบดาบด้วยความมั่นใจ ทำไมต้องโยนขุมทรัพย์ให้โอวิกด้วย ขุมทรัพย์ ลิลลี่จ้องคังซอนฮูด้วยแววตาฉงน เพราะเธอรู้ว่าคังซอนฮูที่ชอบทำตัวบุ่มบาม จะมีเหตุผลรองรับพฤติกรรมของตนเสมอ คังซอนฮูยิ้ม เกาแก้มพลางจ้องหน้าลิลลี่ ลิลลี่ ถ้าในสุสานของผีมีเหล่าวิญญาณเดินเตร็ดเตร่ แล้วถ้าสุสานนั้นกลายเป็นมิติปิดขนาดเล็ก หมายความว่าจะต้องมีกระแสพลังเวทหนาแน่นใช่ไหมล่ะ ถ้าเราได้เข้าไป เข้าเรื่องเลยได้ไหม คังซอนฮูหัวเราะในลำคอ จากนั้นก็หยิบกล้องออกมาจากเสื้อ กล้องที่ไม่มีใครรู้ว่าเขาพกไว้ตั้งแต่ตอนไหน เธอไม่สงสัยบ้างหรอว่ากล้องถ่ายรูปจะถ่ายติดโลกของผีหรือเปล่า ไอคนเพี้ยน ไม่สิ ขอด่าแรงกว่านี้ได้ไหม ถึงชาโซฮีจะพูดแบบนั้น แต่คังซอนฮูทำเพียงพยักหน้าด้วยความภาคภูมิใจ ทำหน้าภาคภูมิใจทำไมรู้วิธีเข้าไปหรอ คังซอนฮูเริ่มใช้ชอล์กวาดรูนบนพื้น ทุกคนเริ่มกั้นหายใจเพราะชายคนนี้มักจะแสดงอภินิหารอยู่เสมอทว่ามีเพียงลิลลี่ที่คิดว่ามันแปลก สามารถกล่าวได้ว่าหากไม่นับคังซอนฮูลิลลี่รู้จักภาษารูนมากกว่าใครในที่นี้ เธออาจจะวาดรูนไม่เป็น แต่ก็พอจะมีเซนส์หลังจากติดตามคังซอนฮูมานาน ลิลลี่จึงบอกได้ว่าสิ่งที่คังซอนฮูกำลังวาดไม่ใช่รูนพิเศษ แต่เป็นรูน barrier กีดกัน จุดที่พิเศษกว่าปกติคือเส้นหนาๆที่ถูกวาดเสริมเข้าไป คังซอนฮูบรรจงใช้ชอล์กวาดรูนอย่างระมัดระวัง จากนั้นก็วางแก่นผีลงไปตรงกลาง และใช้เท้าเหยียบ นี่คือวิธีเข้าหรอ ลิลลี่ถอยหลังพลางถาม คังซอนฮูยิ้มและพยักหน้า มันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร รูนนี้มีจุดประสงค์เพื่อควบคุมประตูทางเข้า ถ้าไม่มีรูนประตูมิติที่เปิดออกจะหายไปอย่างรวดเร็ว จะทำให้คนที่เข้าไปถูกขังอยู่ด้านใน ตามปกติแล้วประตูมิติจะมีเสียงคล้ายกับกระแสไฟฟ้า หรือเสียงกระดาษถูกฉีกขาดรุนแรงตามด้วยเสียงลมพายุ ทว่าประตูมิติที่กำลังเปิดออกกลับมอบบรรยากาศที่แตกต่าง ประหนึ่งกระแสน้ำวนกำลังหลั่งไหลออกจากท่อระบายน้ำอย่างเชื่องช้า วังวนสีซีดจางที่แยกไม่ออกว่าเป็นสีฟ้า สีเขียวหรือสีม่วง ยังคงหมุนวนใจกลางประตูอย่างต่อเนื่อง ประตูบานนี้กำลังเชื่อมต่อกับดินแดนแห่งความตาย ไม่สิ มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของโลกดังกล่าว ลิลลี่คราวนี้ห้ามตามมา คังซอนฮูเชื่อในดาบที่ตนกำลังถือ ลิลลี่ที่ไม่มีดาบจึงอาจจะตกอยู่ในอันตราย ตกลง เธอไม่ดื้อรั้น โฉมผู้นำทางที่ไม่ต้องการเป็นภาระ ย่อมรู้จักแยกแยะสถานการณ์ที่ตนจะเป็นได้แค่ภาระ คังซอนฮูเข้าไปในประตูมิติ โดยทั่วไปแล้วเมื่อข้ามประตูมิติแสงสว่างจะท่วมท้นการมองเห็น ตามด้วยเส้นแสงที่ชวนให้เวียนหัว แต่การข้ามประตูมิตินี้แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง คล้ายกับสติค่อยๆเลือนลาง คล้ายกับกำลังลืมตาในความฝัน คังซอนฮูลืมตาขึ้นด้วยความระมัดระวัง มองไปทางขวาเขาเห็นภูเขาหินที่ได้พบกับเซลฟีครั้งแรกอยู่ไกลออกไป มองไปข้างหลังเขาเห็นภูเขาหิมะไกลลิบลับ ถูกหมอกหนาปกคลุมจนมองเห็นได้เพียงเค้าโครง มองไปทางซ้ายเขาเห็นทุ่งกว้าง ทว่าบนภูเขาหินไม่มีชื่อจริงของคิโฮเต้สลักอยู่ เหนือภูเขาหินก็ไม่มีเกาะท้องฟ้า และไม่มีป่าเบอร์มิวดาอยู่บนทุ่งกว้าง จุดที่คังซอนฮูกำลังยืนคือตำแหน่งของ base camp แต่ที่นี่ไม่ใช่โลก มีเพียงสุสานใหญ่ที่เต็มไปด้วยความโกลาหล สร้าง base camp ในที่แบบนี้ทำไมถึงไม่ปรึกษาอาจารย์ฮวงจุ้ยก่อน คังซอนฮูอดตั้งคำถามไม่ได้ ท่ามกลางกลุ่มหมอกควันที่ลอยตัวต่ำ สุสานซึ่งไม่รู้ว่าย้อนเวลากลับไปนานแค่ไหน เต็มไปด้วยแสงสีเขียวและสีฟ้าอ่อน อากาศค่อนข้างเย็น มีเพียงเสียงฝีเท้าของคังซอนฮูที่กำลังเดินไปรอบสุสาน ที่นี่คือความทรงจำของสุสาน อัดแน่นไปด้วยพลังเวทจนกระทั่งกลายเป็นโลกใบเล็ก คังซอนฮูกำดาบแน่นพลางเคลื่อนไหวด้วยความระมัดระวัง ชายหนุ่มทราบดีสุสานแห่งนี้ต้องมีแก่น เฉกเช่นไข่มุกที่เป็นสัญลักษณ์ของสุสาน เขาแหงนหน้ามอง สิ่งที่ไม่รู้ว่าเป็นอีกาหรือปีศาจบินผ่านท้องฟ้าด้านบนไป จากนั้นก็เห็นลูกโป่งใบหนึ่งตำแหน่งไกลมากจนดูเหมือนจุดสีดำแต่คังซอนฮูสามารถระบุได้ทันทีภาพหลอนจากความกลัวงั้นหรอเขาอดสงสัยไม่ได้เพราะในมิติแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกขณะเสียสมาธิไปครู่หนึ่งกรอบแกลบ เมื่อได้สติกลับมาคังซอนฮูตอบสนองตามสัญชาตญาณดาบในมือกำแน่นสิ่งที่อยู่ตรงนั้น ลูกครึ่งระหว่างสุนัขและหมาป่าอายุปานกลางคังซอนฮูเหยียดดาบเตรียมฟันแต่ทันใดนั้นความตึงเครียดมลายหายไปในพริบตาย่อมต้องเป็นเช่นนั้นเพราะหมาป่าของต่างโลกกำลังมองมาทางคังซอนฮูพร้อมกับกระดิกหางระบุให้ชัดก็คือหมาป่าผีแถมยังเป็นหมาป่าที่คังซอนฮูรู้จัก จอห์นสันในช่วงเวลาหนึ่งระหว่างการดิ้นรนหลังจากพึงพอใจกับเพดานหยาบๆที่พอจะช่วยกันฝนและเตียงฟางหนานุ่มด้านล่างสำหรับซุกหัวนอนคังซอนฮูกำลังสร้างกำแพงหยาบๆที่ช่วยบดบังไม่ให้สิ่งมีชีวิตด้านนอกมองเข้ามาใกล้กับชายหนุ่มมีสุนัขตัวหนึ่งกำลังกระดิกหางอย่างเอาเป็นเอาตายทว่าแทนที่จะช่วยงานสุนัขตัวดังกล่าวกลับเป็นตัวป่วนแถมยังเอาแต่ตามติดไม่ห่างแต่ถึงอย่างนั้นคังซอนฮูก็ชื่นชอบมันแกชื่อจอห์นสันส่วนนี่วิลสันสนิทกันเอาไว้ล่ะเข้าใจไหมวิลสันขานตอบด้วยนิสัยแบบนี้มันอะไรกันหลังจากนั้นชายหนุ่มยิ้มให้กับหมาล่าเนื้อแสนซื่อสัตย์ของตนผู้มีชีวิตอยู่ได้ประมาณ2 ปี